สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณแอนพาวเวอร์นะคะ สวัสดีค่ะ นกที่ตื่นเช้าคือนกที่กำลังจะไปภูเก็ตนะคะ มาหาหน่อยแม่แอนอยู่ไหน วันนี้หนูไปภูเก็ตค่ะ ไปทำงาน สามวัน สวัสดีคุณซินดี้พวงนะคะ อยากถ่าย vlog ถ่ายไม่เคยได้ตัดเลย ไม่เคยได้ on เลยสักอัน งงมาก รอจ้าภูเก็ต เออสสวัสดีคุณพายไก่นะคะ คุณเวสปอยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มอยู่ไหนแล้วว่าไปอยากกินบอนชอนน่ะ เอ็มมาถึงยังอ่ะ พี่นิวทำงานแถวไหนที่ภูเก็ตคะ ไม่ทราบเลยค่ะ รู้ว่าเขานัดให้มาสนามบินตอนเที่ยงนะคะ แต่ตอนนี้สิบโมงครึ่งมาถึงแล้ว หน้านวลมากใช้ฟิลเตอร์ค่ะคุณโมจิรชยา มาถ่าย vlog เร็วอะไรอีกวะห้าสิบนาทีถึงครับพี่ รถไม่ขยับเลยค่ะ ถึงที่ถึงที่จอดรถแล้วค่ะ มาถึงก่อนใครเลยนะคะ คนแรก ก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็เลยอยู่ในรถไลฟ์แก้เขินนะคะ หิวไหมพี่นิวหิวอะสิ ขับไปเองเหรอคะ ไม่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิ International Airport นะคะ รักษาเวลาได้ เออ ไม่ ไม่ชอบเลทอะบางทีส่วนใหญ่จะชอบไปก่อน จะกลับกี่ครั้ง ถูก แอนตัวดู AirPods Look หน่อยค่ะวันนี้เป็น feel แบบ แอปแอปอะ เบลเบลแปลแปลแมวแมวสไตล์แบบฟูฟองละอองฟิลนะคะ อะไรพี่อุ๊ย พี่พายไก่พิมพ์มาว่าอะไรอะ Sure ไหมคะ Sure ค่ะ สวัสดีน้องชุนนะคะ อุ้ยมันมีหัวใจด้วยเลิศดอก มุมนี้น่ากลัวมากค่ะจ้า พี่นิวมาภูเก็ตกี่วันไป เอ่อวันนี้นอนคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้อีกคืนนึงแล้วก็มะรืน สองคืนปะสองคืน น้องนิวอย่ามาเร็วเดี๋ยวแฟนคลับ ว่าหรอกอ๋อ แบบ แฟนคลับตามใช่ปะแบบตามมากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยหรอ กลับเกาหลีเมื่อไหร่กลับเกาหลีวันที่ น่าจะเป็นหนึ่งถึงเจ็ด สิงหานะคะ พี่นิวกินกบไหมไม่ กินกบไหมคะไม่กินค่ะกินแต่คางคกค่ะ ขอเพลงสังหารหมู่หน่อยครับพี่นิว ไปเปิดน้องนิวบาร์แอนด์คาราโอเกะที่ภูเก็ตเหรอครับใช่ค่ะ ขับรถเป็นแล้วเหรอ ได้เสื้อประมาณวันไหนต้องถามคุณฝนเลยค่ะคุณฝนเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยค่ะ มีแฟน มีแฟนแบบพี่นิวได้ไหมครับได้ค่ะ น้องนิวน่ารักค่ะชอบขอบคุณค่ะ จะมีทัวร์ คอนที่ประเทศ สุรินามไหมคะไม่มีเลยค่ะ ซื้อบัตรสิ้นเดือนนี้ยังทันไหมคะ ไม่แน่ใจเลยอ่ะว่าคือเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะฝนเป็นคน ทำหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าบัตรหมดหรือยังนะคะ spoil คริสติน่าแซ่แต้หน่อย ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ ทัวร์เบตงด้วยไหมไม่ได้ไปเบตงค่ะรอบนี้ไปภูเก็ตอย่างเดียวนะคะ แต่อยากกลับไปเบตงเหมือนกันนะสวยดีแล้วก็ไปกินข้าวมันไก่เบตงไปเที่ยวสะพานไอเวงนะคะแล้วก็ไปดูนกนางแอ่นแล้วก็ไปเที่ยวอุโมงค์อะไรนะ อุโมงค์เบตงนะคะอยากไปอีก เมื่อวานพี่ฝนบอกเหลือหนึ่งร้อยสุดท้ายเออน่าจะน่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ ไปด้วยสิไม่ได้ค่ะ มีบัตรทุบหลังไหมคะมีจ้า อีกสองวันจะได้ อะไรอ่ะจะได้ อีกสองวันจะได้เจอเตรียมกรีดอยู่ค่ะ ซื้อบัตร วี วี ไอ พี ห้าร้อยถูกค่ะ บัตรจับปีต้องฉีดวัคซีนก่อนไหมควรค่ะเป็นอ่า วัคซีนไข้เหลืองนะคะแล้วก็ อ่าวัคซีนเท้าช้างนะคะแล้วก็บาดทะยักค่ะ เม็ดกาล่าส่งบัตรไปหรือยังครับส่งมาแล้วค่ะ รายการใครตะขาบดูได้ที่ช่อง YouTube เลยนะคะเข้าไปเอ่อ search ได้เลยนะคะ เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่ามาก่อนเลย น้ำเพชรคิดถึงพี่นิวเมื่อคืนก็โทรมาค่ะจะหลอกให้ไปร้องเพลงค่ะก็เลยรู้ทันนะคะก็เลยไม่ไป วี วี ไอ พี มีเม็ดมะขามคั่วให้กินไหมคะมีค่ะ ซื้อบัตรแล้วตื่นเต้นนะครับเจอกันนะคะ พี่นิวอยู่ประเทศไหนครับอยู่ แอล เอ ค่ะอยู่ลอสแองเจลิสค่ะ รักพี่นิวจบ ถูก พี่นิวไม่ลงไปหาอะไรกินหรอคะเขินค่ะ นั่งกินคนเดียว อยากส่งเอแคเมลอนให้พี่นิวชิมจังครับ ได้เลยค่ะส่งมาได้เลยแต่จริงชิมแล้วนะชิมชิมที่ เป้ยเอามาให้กินเม็ดหนึ่ง พี่นิว ทำอะไรในแฟนนี้ ก็ร้องเพลงเล่นตลกอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น พี่นิวอยู่กับเพื่อนหรอผมยาวจังไม่ใช่ค่ะเป็นรุ่นพี่นะคะ พี่นิวค่าเสื้อเงินจะถึงพี่นิวไหมครับไม่น่าถึงค่ะเพราะไม่ยังไม่พอค่าใช้จ่ายเลยค่ะตอนนี้ พี่ผิงสวยไหมคะในสายตาพี่นิวไม่รู้จักค่ะ ต่อผมมาเหรอไม่ใช่ค่ะผมจริงจ้า เออเนี่ยว่าจะไปตัดอีกแล้วเนี่ยมันเริ่มยาวอีกแล้วผมยาวเร็วมาก ยังมีคันเอาขายไหมคะคืออะไรวะ คันเอา คันเอา ใส่ฟิลเตอร์แล้วสวยมากค่ะใช่ค่ะ ผมยาวสวยกว่าเอาเหรอ งั้นตัดสั้นนะคะ กำลังดูในแอปแดงเลย แอปแดง แอปไปรษณีย์เหรอ บัตรนั่งหรือบัตรยืนบัตรเป็นคือจริงๆอ่ะที่ไปเช่าที่เอ่อเจเจมออ่ะมันมันเป็นแค่ค่าเช่าอย่างเดียวค่า ค่าเช่าฮออ่ะอย่างเดียวแต่ไม่มีเก้าอี้เราก็เลยต้องเอาเงินไปเช่าเก้าอี้เพิ่มเพื่อให้ทุกคนได้นั่งนะคะ แต่เป็นเก้าอี้เป็นแบบ เรียงๆใครมาก่อนก็คือได้ก่อนเลย เลือกที่นั่งตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ แฟนไม่มาด้วยเหรอคะมาค่ะ โอเคนะเธอเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะเดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่จ้า